สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามา ตรงศาลเจ้ากวนอูนะครับ ที่ถนนเยาวราช ช่วงวัน จ่ายนะครับผม เรามาเดินดูบรรยากาศ กันว่า มีอะไร บ้างนะครับนี่น่ารักมากเลย ครอบครัว
ร้อยเดียวร้อยเดียว
นี่ อันนี้จะเป็น ช่วง ประมาณสี่โมง สี่โมงเย็น นี่เดินดู
ก่อนได้นะคะ
อืมสอ เป้งง้วน งูกระเพาะปลา มิตรมงคล อืมคนมายืนถ่าย ร้านแมลงทอด นักท่องเที่ยว <laughs> มาถ่าย แมงป่อง นี่ ศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้ากวนอูเปิดเจ็ดโมงปิดห้าโมงเย็น ห้ามยกผักปักธูปเสร็จก่อน นี่ พาพวกเรามา ดูบรรยากาศ ศาลเจ้ากวนอู ชิวชังกงเทพเจ้ากวนอู กวนเพ้งไทจือ ให้พวกเราสักการะ ศาลเจ้าพ่อกวนอูช่วงตรุษจีน จะได้ มีโชคมีราบมีลาภ จะได้โชคดีเฮงเฮงปังปัง เทพเจ้าจี้กง พวกกวนใต้ตี่ เทพบุ้งเขียง เจ้าแม่ มาโจ เจ้าแม่กวนอิม นี่ หนึ่งเทพฟ้าดิน นี่เจ้าพ่อม้า นี่เจ้าพ่อม้าทหารเอกม้าเจ้าพ่อเสือ เทพเจ้าโชคลาภ ให้ ท่านผู้ชมโชคดี มี ลาภ <laughs> โชคลาภเจ้าพ่อม้า พาพวกเรามา สักการะเจ้าพ่อม้ากัน ที่ศาลเจ้ากวนอู จะได้เป็นสิริมงคล พาพวกเรามาสักการะเจ้าพ่อม้า กับ เทพเจ้ากวนอู เพื่อความเป็นสิริมงคลช่วงตรุษจีนนะครับ สวัสดีครับผม เข้ามาในซอยศาลเจ้าพ่อกวนอู ศาลเจ้ากวนอูก็จะมีร้านขายของ พวกขายส่ง พวกรองเท้า พวก ของเบ็ดเตล็ด แถวนี้เขาเรียกสำเพ็งป่ะครับ แถวนี้เรียกสำเพ็งหรือป่ะ
ใช่ค่ะไปทางนู้น
แล้วแล้ว
เข้าไปข้างใน
แล้วด้านนู้นด้านนู้น
อันนู้นไป ทรงวาดค่ะ
อ๋อ
ทางนู้นออกเยาวราช
อ๋อแล้วด้านซ้ายเราเนี่ยครับ
ตลาดน้อยไม่ค่อยมากค่ะไม่ไปถึงขนาดนั้น
ขอบคุณครับผม ผมนี่ไปสำเพ็งทางด้านนี้ ตรงนู้นไปทรงวาดตรงนี้ไปทรงวาด ตรงนี้ไปตลาดน้อย ก็อยู่ประมาณตรงนี้ อืม โอเค คลิปนี้เราก็ พามา ตรงตลาดเก่า ศาลเจ้าพ่อม้ากับศาลเจ้ากวนอู คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลา เราค่อยพบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเฮงๆนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ตรุษจีนปีนี้ สวัสดีครับ